สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมีพามาเก็บปัวลุกาเด้อจ้าเด้อ กำลังสุกแดงจึ่งขึ่งอยู่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ากำลังสุกกำลังแดงจ้า มื้อนี้เพิ่นสั่งจ้า ก็เลยสิมาเก็บไปขายให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ แดงกำลังสุกจ้า พี่น้องเห็นบ่ นี่กำลังสุกเต็มที่จ้ะ นี่กำลังสุกเต็มที่เลย นี่ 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 เฮาก็สิเอาแนวตักสีแดงๆ นะจ้ะ ตักเอาเลยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ นี่เฮาสิเอาแนวตักแดงๆ นี่จ้ะ ส่วนเอาเลยพี่น้อง ส่วนเลยเนาะจ้ะเนาะ มันสิเฮ็ดให้เบิ่ง ตักให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ตักแบบนี้ ผู้เพิ่นมาเก็บเมืองนอก มาเก็บไอ้หมากอันนี้อยู่เมืองนอก เพิ่นก็เอาอันนี้แหละจ้ะตัก ลางคนเพิ่นก็เอาคาดจ้ะพี่น้อง เอาคาดมาตัก อุ้ย มันกำลังหล่นดีๆ เลยนี่จ้ะ สุกกำลังได้ที่พี่น้องเอ้ย คันสุกแน่มันค่อยแซ่บ คันบ่สุกมันสิสีฝาดๆ เด้ อันแมงอันนี้ ลูกอันนี้จ้ะ มันสิเป็นสีฝาดๆ จักหน่อย คันบ่สุกดีเนาะ นี่เฮาใส่อันแดงๆ นี่ส่วนเลย นี่จ้ะ ต้นบ่สูงปานใด ส่วนสิยากๆ หน่อย เดี๋ยวหาหม่องมันดกๆ นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ นี่ส่วนซ่าๆ ให้เบิ่ง นี่ นี่จ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นตักไปขายเนาะ เพิ่นบ่ทำความสะอาด เพิ่นก็ส่วนบับ ส่วนบับ ส่วนบับ เพิ่นไวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นี่เป็นคนบ่ไวเนาะจ้ะ เป็นคนซ่าๆ เนาะ ลูกใหญ่ดีจัง โอ้ย อย่างนี้เต็มคุไวๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เพีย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  นี่ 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 เต็มคุไวๆ เลย ลูกใหญ่ๆ สิเป็นพวงเป็นพวงเลยจ้ะ ตักแป๊บนึงก็จะเต็มคุแล้ว นี่ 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 นะ โอ้ย แม่เหยียบมัน เหยียบมัน ลูกใหญ่ๆ เหยียบมัน ผู้เพิ่นไวๆ เนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นไวนี่เพิ่นส่วนบับ ส่วนบับ ส่วนบับ ปานดำนาพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บหมากไม้ บ่แม่นธรรมดาเด้ นี่ บ่ ปวดแอวก็ปวดแอวเด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นมาเก็บ ผู้เพิ่นมานำบริษัทนั่น โอ้ย เพิ่นเก่งคัก มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ พู้นแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 ลูกชาย พาลูกชายมาพร้อม พุ้นน่ะ พี่น้อง ปฏิภาณเลือกเอาที่มันลูกใหญ่ๆ หน่อยนะลูก ตักไปขายให้เขา เขาจะได้ประทับใจลูก แต่ลูกน้อยๆ ก็เนาะ คือว่าล่ะ เพิ่นก็สิบ่อยากได้ปานใด เฮาเห็นหน่วยใหญ่ๆ เฮาก็ตักไปให้เพิ่นเนาะ นี่ เลือกได้จักหน่อยเฮาก็เลือก ปีหน้าปีรุ่นเพิ่นก็สั่งเฮาอีกคือเก่า ตัว ถ้าแม่นมาช้ากว่านี้คือสิหล่นถิ่มเบิดล่ะจ้ะ เพราะสุกเต็มที่แล้ว หน่วยสุก อันหล่นถิ่มก็มีนี่ หน่วยสุกงอมก็มีแหม สิคัดยากอยู่เด้นี่แม่ว่า โพด เทใส่คุซะก่อนเนาะ เทใส่คุ ใส่คุ ไปเอาทางพุ้นก่อน ดกๆ เพีย หน่วยใหญ่ๆ เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ หม่องใดมันคาง่าไม้มันตักยากจักหน่อย อึบ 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 ตั้งไว้ตรงนี้ก็ โอ๊ย ตักไปตักมาพี่น้องเอ้ย ได้สี่ถังพอดีจ้ามื้อนี้ สี่ถัง ประมาณชั่วโมงกว่าๆ จ้ะ มันดก มีแต่หน่วยใหญ่ แซ่บ มาถ่ายเบิ่งใกล้ๆ นะลูก สี่ถังงามๆ มันจะ งามๆ จ้ะพี่น้องเนี่ย แดงจึ่งขึ่งอยู่ แซ่บ ไปเฮา พี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปเฮากลับบ้านเนาะ เฮาจะไปขัดทำความสะอาดอีกเด้อพี่น้อง ไปขัดทำความสะอาดอีก ก็สิได้ขายเพิ่นเนาะจ้ะ มีขายถังละ 30 ยูโร ถังละ 1,000 กว่าจ้ะ ถังละ 1,000 ประมาณ 1,000 กว่าหน่อยๆ ไปเฮากลับบ้าน บ๊ายบาย ไป